แหม่มกะปิ Channel Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ยังแวะเวียนเข้ามาทักทายแล้วก็ให้กำลังใจแหม่มนะคะ วันนี้แหม่มจะมาตอบคำถามพี่ๆเพื่อนๆที่ได้ถามแหม่มกันเข้ามานะคะ ก็มีอยู่บางคำถามที่แหม่มยังไม่ได้ตอบแบบเคลียร์ๆนะคะ ก็คือคำถามมีอยู่ว่าทำไมไม่พูดถึงลูกคนที่สองเลย ก็จะพูดแต่เรื่องน้องเจมส์น้องเจมส์น้องเจมส์ทำไมไม่พูดถึงเรื่องคนที่สองบ้าง เอ่อเรื่องของลูกคนที่สองของแหม่มนะคะก็คือ น้องเขาอยู่กับพ่อตั้งแต่เล็กๆนะคะ ตั้งแต่น้องเขาคลอดได้สองเดือนแล้วเราก็เจอกันปีละครั้ง ทีนี้น้องเขาไม่ชอบโซเชียลไม่ชอบออกสื่อตัวเขาเองก็ไม่ได้เล่นอะไรไม่ได้โพสต์อะไรเกี่ยวเกี่ยวกับตัวเขาเองนะคะ เราก็ยังติดต่อกันปกติแล้วแหม่มก็ให้เกียรติลูกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกแต่เราไม่ใช่เจ้าชีวิตของเขาแหม่มก็จะไม่เอาเขามาพูดตรงนี้ส่วนน้องเจมส์เนี่ยเขาชินเพราะว่าเขาอยู่กับแม่ตั้งแต่เล็กๆแล้วเราก็โพสต์กันตั้งแต่เขาอายุน้อยๆมันเป็นเรื่องปกติแล้ว แต่ทุกวันนี้น้องเจมส์โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเวลาเจเวลา เวลาแหม่มพูดเรื่องอะไรของน้องเจมส์แหม่มจะต้องขออนุญาตก่อน แล้วก็จะโพสต์เรื่องอะไรของเขาหรือว่ารูปของเขาก็จะขออนุญาตก่อนทุกครั้งนะคะ บางรูปนะคะ เช่นรูปนี้เดี๋ยวแหม่มให้ดู บางรูปนะคะเขาก็ส่งมาทาง WhatsApp แล้วก็บอกมาม่ารูปนี้โพสต์ได้เลยอ่าอยากอวดด้วยอะไรอย่างนี้ ส่วนลูกคนเล็กเขาไม่ได้ห้ามแล้วไม่ได้ขอแต่เราให้เกียรติเขานะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ออกสื่อแล้วก็ไม่ชอบเล่นโซเชียลนะคะ ลูกคนที่สองของแหม่มเป็นผู้ชายนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว ชื่อว่าน้องบอมนะคะ น้องบอมน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นเด็กดีด้วยค่ะ พ่อเขาเลี้ยงดีมากๆคำถามนี้แหม่มก็ขอตอบ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้ตอบมาหลายๆ ครั้งแล้วนะ แต่เห็นพี่ๆเพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะ แล้วก็ถ้าวันหนึ่ง น้องเขาพร้อม แล้วแหม่มไปเจอเขาที่เมืองไทยแหม่มก็อาจจะได้มีรูปมีวิดีโอมาฝากให้พี่ๆเพื่อนๆเห็นกันนะคะ แล้วคำถามต่อมาก็คือ ลุงคือใครทำไมเรียกลุง ลุงก็คือสามีป้า <laughs> ป้าก็คือแหม่มนะคะ จริงๆแล้วอ่ะแหม่มจะติดตัวเองว่าป้านะคะ ติดเรียกตัวเองว่าป้า ถ้าใครได้ดูคลิปแรกๆของแหม่มนะคะเก่าๆแรกๆเลยที่แหม่มยังไม่ได้ใช้ชื่อแหม่มกะปิเนี่ยนะคะแหม่มก็จะแทนตัวเองว่าป้า เพราะว่าติดปากมากๆ ทุกวันนี้ก็ยังติดปาก เพราะว่า แหม่มเป็นพี่สาวคนโต แล้วก็ลูกๆหลานๆก็จะเรียกป้า แล้วก็รุ่นน้องเยอะ เพราะว่าแหม่มก็อายุเยอะแล้วเนาะ มีน้องๆเนี่ยที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็รู้จักกันเขามีลูก ลูกเขาก็เรียกเราว่าป้า ซึ่งเยอะมากเลย แล้วแหม่มก็เป็นป้าไปโดยปริยาย แล้วก็ชอบที่จะเป็นป้าด้วย มีน้องคนนึงบอกว่าพี่ทำไมชอบแทนตัวเองว่าป้าน่ะ ดูไม่เพราะเลยเหมือนมนุษย์ป้ายังไงก็ไม่รู้ แต่แหม่มไม่ได้คิดแบบนั้นนะแหม่มว่ามันอยู่ที่เรามองอะว่าจะมองลบหรือมองบวกแหม่มเป็นคนที่คิดบวกมากๆแล้วแหม่มก็ภูมิใจในความเป็นป้าของแหม่มมากๆเลยนะแหม่มชอบที่จะเป็นป้าแล้วก็ชอบให้เด็กๆเรียกป้าถ้าเราเป็นป้าคือยอมรับความจริงอะป้าก็คือป้าแล้วเราก็ไม่ใช่ว่ามนุษย์ป้าใจร้ายอะเราจะไปกลัวทำไมกับคำว่าป้าทีนี้เมื่อแหม่มเป็นป้าแล้วลุงก็คือเป็นลุงแหม่มไม่อยากให้เด็กๆเอ่อเรียกลุงว่าเบรง สามีของแหม่มชื่อเบรงเมื่อก่อนแหม่มเรียกเขาว่าคุณเบรงติดปากเลยนะคะคุณเบรงคุณเบรงคุณเบรง ทีนี้พอแหม่มกลับไปบ้านที่บ้านนอกเนี่ยคือเด็กๆเขาก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายังไงเพราะเขาเป็นฝรั่งใช่ไหมได้ยินเราเรียกคุณเบรงคุณเบรงเขาก็คุณเบรงคุณเบรงแหม่มไม่อยากให้เขาเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เป็นคนนอกอะแหม่มอยากให้เขาเป็นคนในครอบครัวเป็นคนพื้นที่เป็นที่ทุกคนรู้จักและเข้าถึงได้ แหม่มก็ให้เด็กๆที่บ้านเรียกเขาลุงแล้วก็หลานๆที่นี่เรียกเขาลุง ก็คือลุงแล้วก็ป้าทีนี้ด้วยส่วนตัวกันสองคนเราเนี่ยแหม่มก็จะเรียกว่าป้าป๊าเพราะว่าแหม่มสอนให้น้องเจมเรียกเขาป้าป๊าก็เลยจะติดคำว่าป้าป๊า นี่คือที่มาของคำว่าลุงตอนแรกลุงก็ไม่ชอบนะคะที่ให้ใครมาเรียกแกว่าลุงแกบอกแกไม่อยากแก่แกไม่อยากเป็นลุงไม่อยากเป็น uncle ทีนี้แหม่มก็เล่าให้ฟังว่าที่เมืองไทยเนี่ยเราต้องมีสรรพนามมีคำนำหน้าเรียกน้าเรียกพี่เรียกลุงหรืออะไรอย่างนี้นะคะถ้าเรียกชื่อเฉยๆเนี่ยเหมือนไม่ให้เกียรติกันแกก็เลยเข้าใจทุกวันนี้แกก็ภูมิใจแล้วก็ชอบมากเวลาใครเรียกแกในภาษาไทยว่าลุงนะคะแกก็ไม่ได้ปฏิเสธและนี่ก็คือที่มาคำว่าลุงก็คือสามีป้าที่จริงอ่ะแหม่มก็ชอบแทนตัวเองว่าป้าแต่หลายคนทักมาว่ามันมันไม่เหมาะหรืออะไรอย่างนี้แหม่มก็โอเคแทนชื่อว่าแหม่มตามชื่อช่องของแหม่มละกันนะคะก็ให้ติดปากแล้วก็ให้ทุกคนจำได้ว่าช่องแหม่มกะปิ ก็คือแหม่มเป็นคนทำอะไรอย่างนี้นะคำถามต่อมาอยากรู้ว่าทำไมไปอยู่เมืองไทยแล้วอยู่ไม่ได้มีคนหนึ่งถามมาแหม่มก็จำชื่อไม่ได้เนาะ แหม่มอยู่ได้ที่จริงอ่ะแต่คุณสามีอยู่ไม่ได้เพราะว่าตอนที่เราย้ายไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะเราตั้งใจจะไปอยู่หกเดือนที่นั่นแล้วก็หกเดือนที่นี่แต่ทีนี้ อยู่สักพักหนึ่งแล้วลุงก็เกิดอุบัติเหตุนะคะอุบัติเหตุก็แกไปวิ่งแกชอบวิ่งตอนเช้าๆไปวิ่งที่ชายหาด แล้วก็เป็น ตัวหนอนใช่ไหมเขาเรียกที่เขาปูทางเดินนะคะแล้วเขาทางเขาไม่เรียบมันจะมีต้นไม้แล้วก็มีรากไม้แถวนั้นใช่ไหมคะแล้วตาแกไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วแกวิ่งไปก็ไปสะดุดทีนี้ไปสะดุดทำไมจะรุนแรงถึงขนาดนั้น พอดีตรงนั้นทางมันเป็นเนินอย่างนี้นะคะเป็นเนินเขาลงแล้วแกวิ่งอ่ะแล้วก็คงจะเร็วแล้วก็ไปสะดุด รากไม้หรือสะดุดตัวหนอนตรงนั้น แล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่ายังไงอะล้มไปอย่างแรงเลยนะคะ แรงมากๆถึงขนาดหน้าข้างหนึ่งพังเลยตรงข้างขวาซีกหนึ่ง เจ็บมากต้องเข้าโรงพยาบาล ทีนี้พอเข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปโรงพยาบาลอินเตอร์นะคะ ค่ารักษาก็แพงนะคะ เฉพาะไปล้างแผลแต่ละวันก็ครั้งละ สามพัน บาทก็ถือว่าสูง ทีนี้ลุงก็กลัวด้วย มีความผวา มีความกลัวไม่อยากออกไปไหนอีก ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเรากลับเยอรมันกันเถอะ เพราะว่า ที่นี่คือบ้านของเขาภาษาของเขาเนาะเขาก็มีความรู้สึกมั่นใจกว่า แล้วก็กลับมาที่นี่แล้วก็ได้ไปหาหมอเช็คร่างกายที่นี่แล้วก็เข้าไปอยู่โรงพยาบาลที่นี่แล้วก็ตัดสินใจที่จะกลับมาอยู่ที่นี่แบบถาวรอีกครั้งหนึ่งเมืองไทยก็ยังไปนะคะแค่ไปเที่ยวปีละครั้งสองครั้งแล้วแต่โอกาสนะคะนี่ก็คือเรื่องว่าทำไมเราไปเมืองไทยแล้วถึงย้ายกลับมาที่นี่นะคะและนี่ก็คือคำถามที่พี่ๆเพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะแหม่มก็ยกมา สองสาม ข้อมาตอบให้พี่ๆเพื่อนๆฟังนะคะ คลิปสั้นๆเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงก็มีอะไรก็เขียนมาถามได้นะคะแล้วตอบได้แหม่มยินดีมากๆเลยนะคะ ก็ทุกคนคือกำลังใจของแหม่มนะคะขอบคุณมากๆที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหม่มนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ